กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BankBankChannel อยู่กันในเกม Special Force Net นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมาสอนทำตัวอักษรสีนะครับ ก็ง่ายๆครับ ผมก็จะสอนสีหลักนะครับ ที่มีอยู่ในเกมนี้ถ้าสีอื่น อันนี้เป็นสีแดงนะครับ วงเล็บเปิดนะฮะใส่ตัวอักษรสีนำหน้าครับ เช่นตัว R red สีแดงนะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะ แล้วก็เขียนไปเลยเราจะเขียนว่าอะไรนะเออเขียนอะไรดีวะเขียนว่า Special Force เขียน เอฟ เอฟ แล้วกัน SF Net SF Net นะฮะนี่ครับก็จะขึ้นสีแดงนะครับ แล้วก็มีอีกนะฮะอ่าตัว G นี่จะสีเขียวนะครับ ก็อ่ากล้วยทอดแม่งเลย หิวพอดีเลยนะครับอ้าวเว้นเมื่อกี้เผลอกดเว้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่สีกันนะฮะก็อ่าเอ่ออ่าสีแดงนะครับ ส่วนเอ่อไอ้นี่นะ Y สีเหลืองนะครับ โอ้โหนี่สีส้มอ่าสีส้มนะฮะอ่าแล้วก็มี G สีเขียว สีเขียว เสร็จแล้วก็มีมี V นะครับ สีม่วงออกแดงๆนะครับ แล้วก็มีสีนี่ครับฟ้าฟ้าฟ้าเขียว ฟ้าฟ้าเขียวๆอ่ะมันคือฟ้าหาอะไรก็ไม่รู้นะฮะอ่านั่นแหละ ก็จะมาเขียนว่าอะไรดีวะอ่าเขียนชื่อตัวเองแม่งเลยนะฮะ แบงค์แบงค์แบงค์ Channel E L อ่าแม่งเหลือข้างหลังอยู่นะฮะอ่าก็แบงค์ Channel กาก .com นะฮะกากเขียนอย่างนี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะนี่นะครับก็ตามที่บอกเลยนะครับ เป็นสีอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นเดี๋ยวผมก็จะบอกสีไว้ใต้คลิปเหมือนกัน แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งครับ ที่เป็นสีแบบเป็นไล่ไล่ตามสี เดี๋ยวผมค่อยจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนเลยอ้าวไม่ถึงนะครับ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ